สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพลายถุงเงินค่ะ วันนี้ก็จะพาน้องไปเดินออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณครับคุณแม่ก่อนว่า ลูกสวัสดีครับ ดูพ่อได้อะไรมาฝากหนูนะ อ๋อ ได้กล้วยมาฝาก จะพาน้องไปเดินออกกำลังกายค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม ตอนเช้าก็ร่มฝั่งบ้าน ตอนเย็นก็ร่มฝั่งเล้าช้างข้าว
เอาลง เอาลง
นอนลงให้พ่อปัดดินออกก่อนค่ะ
จะไม่ไปที่อื่น มา จับลงมา
ปัดดินออกก็จะได้พาไปอาบน้ำค่ะ ไปอาบน้ำ มาทางนี้ลูก
มา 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 คนหลายไม่ดีหรอก เดี๋ยวคนมาถ่ายรูปช้าง บ่ มา เอา เอา มาแล้ว
หนุ่มน้อยก็อาบน้ำ อาบน้ำตอนเช้า จะพาไปเดินเลาะออกกำลังกายค่ะ
มา โอ้ โอ้ย
แดด
มา พอกันเกิดว่า
ทาแป้งค่ะ อาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งค่ะ
จะได้ท่าตัวแป้งฟองหน่อย
อาบน้ำประแป้ง แล้วก็ไปเดินเลาะค่ะ
มื้อคืนมื้อเช้านี่แม่มันแกล้งเสียงเป็นหยังจังห้อง เป็นหยังมันแกล้งนี่ล่ะยายลุกหุงเขาใส่บาตร
จักแล้ว
เสียงบ่เสียงทักพระทางดังนะ
โอ้
เออ
เสียงพระทางดังทางปาก
เอา
<laughs>
เมื่อกี้อาบน้ำมันคือสิมีแห้งอยู่นี่แหละ เอายางก็เพื่อพาสิได้น้ำมัน อัน FC หลายอยู่นะ <laughs> หลายแห้งเว้ย ขายฮอดลูกชิ้นขายน้ำขายของหลายให้ก็อัน
อ่า
สงกรานต์ยังว่า ไปขายก็หลายค่ะ บ่มันขายก็มีแต่ฟังคุณฟังเฮาบ่มีดอก ว่าแม่นบ่แม่นรถหลวงพ่อว่า
เอา
หลวงพ่อ
เขามาคาด
ก็รถมอมเท
หัวเนาะหาเลาะ
ผ่าผาดหัว
รถมอมเท
ย่างหาเลาะมาไปเลาะมาลูก
อะไรมา
เออ
เขามา
หัวพ่อ
อืม
หาเลาะเล่นด้วย ว่าเขามาคาดหัวเนาะ โอ้ย
โอ้ยคือรอดไปหน่อย
เอาข้าวกีมาเลยเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ผ่านร้านข้าวกีแล้วเอาข้าวกีครับเอา จอดก่อนเลยกินข้าวกีก่อนเลย
อ่า น้องถุงเงินจอดกินข้าวจี่ค่ะ
นี่เลยข้าวกี ข้าวกีก่อน ข้าวกี
อ่า
เอ้ยห่อนเลยข้าวกีห่อน
ดูอ้าปาก ร้อนนะลูก ฮ้อนบ่ <laughs> ฮ้อน
เป่าก่อนลูกหลานเป่าก่อน
ออกจากเตาใหม่ๆเลย
ข้าวกีจักดีบ่ดีข้าวกีแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
บ่แซ่บเอาให้แม่ยายแขนคือเด้อ
แซ่บ แซ่บ
ครับ
แซ่บอยู่ลูกหลานแซ่บอยู่ ยายเฝ้าแล้วก่อนไฟสิดับแม่
ข้าวกียายแขน แซ่บบ่เนาะข้าวกียาย่แขน
แซ บอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
ดูอ้าปากล่อเลยนะ
แซ่บ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีคร
ขอบคุณครับ ขอบัคุณครับยายก่อนขอบคุณครับจ้า
บ ครับผม
เก่งมากเลยเก่งมาก
ไปทางไหน
นี่
เลย
ไปนี่แหละไปนี่แหละไปชมทุ่ง
ลูกทำไม
ลูกน้องลูกแรงกันนอนเต็มอยู่ลูกแรง
<laughs> นอนเต็มพื้นอยู่
บ่ย่านเลยพ่อย
<laughs> โอ้ยกินผักชะอม
บ่าวยางหาเลาะ มาลูกมา เออ เออยายไป
กินผักข้างทาง
เอา กินทางไปเรื่อย เออเสพาขมาขาดหัวคือคักว่าโลคักเนาะ ว่าได้ ขมาขาดหัวเนาะโลคัก
คืออะหยังล่ะนะ
เอา
บ่ฮู้กินเครือ
ไปเอา
ยอดขามก็บ่กิน
ไปเดินเล่น เดินชมทุ่ง
ลุงพ่อใหญ่หำแล้วตากอากาศ
ไป ชมทุ่ง ป่าเข้า
มาปักไฟปักไฟ
เดินเลาะตัวผากำมาขาดโอ้ยไปบ่ได้น้ำท่วมพุ่นไป
น้ำมาหอดแล้วน้องถุงเงินไปบ่ได้แล้วน้ำถึงบ้านแล้ว
มาลูกมา
<laughs> หม่องน้องถุงเงินเคยเดินมาน้ำท่วมแล้วค่ะ
ไปจะพามาชมทุ่งไปเบื้องน้ำเบื้องน้ำมันขึ้นหลายบ่
<laughs> โอ้ไปทางใดนะ
ลูกมา โอ้ยเบื้องน้ำก่อน
อย่ามาเมืองน้ำท่วมค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ
ว่าจะพายางไปทั้งพี่ดิยามจะได้หลายแท้ ไปไม่ได้แล้วลูกล่าเอ้ย ว่าจะพาไปเดินชมทุ่งนี่เอง
<laughs> ชมบ่ได้แล้วค่ะคุณแม่
โอ้คุณเบิ่งน้ำเบิ่ง
จ้า
โอ้ทางมาสิไป
โอ้ยน้ำมาเต็มทางน้องถุงเงินเคยเดินแล้วค่ะเกือบถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ น้ำเยอะแยะเลย
โอ้ปลาก็มีถึงมันจับปลาเนี่ย
ปลาเยอะแยะเลยลูก
โอ้มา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 ลงเล่น
ไปบ่ได้ลูก น้ำ
มา
มันจะกิน
กินดอกน้ำบ่กินน้ำนี่บอกว่า
น้ำสกปรกลูก เนอะอยากกินหญ้า
กินหญ้านี่เอา
กิน
กินก่อน โอ้น้ำไหล
น้ำถึงหมองน้องถุงเงินเดินทุกมือเลยเนี่ย
เอาครับคุณสุดสุดสุดครับสุดสุด ครับ ไป เข้าบ้านดีกว่า
เข้าบ้านจ้าไปบ่ได้แล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
มาลูกมา
จ้าน้ำขึ้น
หมด
เกือบถึง ตีนบ้านแล้ว
ไม่บอกเขาเลาะว่าจะพาไปเดินชมทุ่งเอง
<laughs> ไปบ่ได้แล้ว
ไปพาเดินชมทุ่ง มาจอดกินหญ้าจะเทียเนาะเพิ่นนี่เนาะคอยเอา
กินหญ้าตรงนี้ว่าลูกนี่น้ำหญ้างามๆนี่
งามงามเนาะ
เอาหญ้างามๆนี่
เอา เอา
จ้า
ถอย
<laughs> หญ้างามๆก็บ่กินเนาะลูกเนาะ
ถอยล่ะ
จ้าบรรยากาศตอนสายๆค่ะ
ถอย งามเอาถอย
น้ำท่วมแล้ว น้ำจะถึงตีนบ้านน้องถุงเงินแล้วค่ะ
พามาปล่อยกินหญ้าเอากินหญ้าก่อนถอย
อ๋อ เพิ่นปลูกของลูก หลุมผักเพิ่น
ถอยละ ถอยมา
บรรยากาศตอนสายๆบ้านน้องถุงเงินค่ะ
ผ้าขาวม้าผ้าไหมครับผมผ้าไหมอย่างดีครับ
<laughs> ได้พาไม้ผาดหัวดีแท้
รอนะมาละมา
ที่ไปลงอบต.น้ำเพิ่นติลูก หาเสียงอบต.น้ำเพิ่นบ่
มาลูกมามา
ถอยมาลูกนั่นมันที่เหยียบหลุมเพิ่นน่ะ
โอ้ย
นี่สวยๆนี่ลูก หญ้าสวยๆ
เอา
ดูผ้าขาวม้าผาดหัว
คน ภาพหัวแดง เบาหัวแดงมาละมาพี่
อู้น่ะข้างกำแพงพุ่นน่ะงามๆลูก
เราก็คักว่ะ ลูกผู้ใดวะ มันโก้ใช่ปะ
จั่งซี้ละแซ่บ ข้างคู่กันแท้ละบ่กิน
นี่หานี่กินดี
นี่กองามๆเนี่ยบ่กิน
มากินเนาะ
10
มา มาเลยมา เป็นไปเอ้า ขายโอด
มาลูกมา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 ต้นกล้วยเพิ่นลูก
นี่ต้นคอย มาละมา
พี่มาทางพี่
มาละมาฮะฮะ
มากินฟังพี่ เนี่ยมากินต้นคอยเนี่ย
นี่ คอยงามๆนี่ฮะ วุด
ต้นคอยงามๆเนี่ย
เออ ถอย
ผัดมีให้กินก็กินย่างๆได้บัดนี้
มากินที่ถอย วุดสมมุติ เออ เออ
ต้นคอยงามๆ เออลาวกินลูก
ไป กินอยู่รถเถอะไปรถเถอะ บ่อยากอยู่เนาะอยากย่างเนาะ มันอยากย่าง
สิไปหาพ่อใหญ่หำติลูก
มาละมา
ฮะ
มา
<laughs>
ไปพุ่นพ่อใหญ่หำแล้วว่า เราลุกว่าท่านใด
หุ่นพ่อใหญ่หำเพิ่นนั่งตากอากาศ
คุณเอาไปกินผักเกษตรไปคุณ กินผักเกษตรงั้นมีเลี้ยงมึง บ่มีหน่วย มาละมา กินบ่ละคำสองคำ ตกใจกระด้งซะ มาดูรอมา เอากินบ่โอ้มักผักเกษตร เอาอ้วน กินเฟี้ยงงัวอีกแล้ว โอ้เฟี้ยงงัว
เล่มบ่
โอ้กินเฟี้ยงงัว เขานกบ่ กินพอคือหยังนี่ก็ได้
มึงเล็บหญ้า เล็บเฟี้ยง
เล่มดีผู้ดอกจังสิ
สดๆมันก็คือสิบ่กินดอกเนาะ
กินคือกัน
ถูกเขาหอบมาสดเขียว
กินคือกัน มันกินแต่สดแหละแห้งมันบ่กินเด้ กินหญ้ามีเงินมีเลี้ยงนี่แหล้วเอาผมดีปะนี่อยู่โลดที่นี่ ปล่อยกินหญ้า
นั่นแม่มองแกสวนน่ะ อันแก่หญ้านี่แม่แซ่บ
เอาปอกคือบ่มันเกี่ยววะ ลามไหนบ่กินดอกเกี่ยวไปให้กินดี
ลามบ่กินเลย
เหยียบเล่น มาเฮ้เล่นหยังขี้ดิน
สิเล่นดินเลย ขาเคลียร์ๆน่ะสิเล่นขี้ดินเลย
ไปผ่าเข้ามาให้ยังรอ บ่ได้บ่จอดกินหญ้าบ่นี่นี่เองมันจอดกินเอ๊ะเคียเฮ็ดหยัง เฮ้ยมา เออ ใส่ผ้าขาวม้าให้ยังโก้พาดหัวหาเลาะ
รอเว้ย ตาคือบอกอีตาเบิ่งแม่ เบิ่งสร้างนี่นะเอามันลุกขึ้นเบิ่งแม่
เออ
นั่งเคียอยู่
เชียร์อยู่หั่นละ เนาะไม่เลี้ยง
เฮ็ดลาดสิคุบลูกแล้วเจ็บหัวเข่า ลูกเอ้ย เดี๋ยวสร้างสิไปก่อนมันสิบ่เห็น
ดีแล้ว
14
พอ
เอาลูกเอาเบิ่งผุนเห็นบ่ผุน
เอา เป้าเพียงจบ
น้องถุงเงิน น้องถุงเงิน สวัสดีครับ คุณแม่ก่อนลูกสวัสดีครับ สำหรับคลิปน้องถุงเงินเดินเลาะค่ะ
ครับเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ฝากแม่แม่ FC ค่ะ น้องถุงเงินขอขอบพระคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้คุณแม่คุณ พ่อ FC ได้รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ